โมโม่ง่วงแล้วเหรอ วันนี้โมโม่ทำอะไร โมโม่ทำอะไรถึงง่วงอย่างนี้ เอ๊ะ จานโม่ทำอะไรคะ อย่าขัดขืนสิคะ ขอเล่นด้วยคนนะคะ โมโม่ น่าเซ็งมากเลย เอนจอยมากเลย มองด้วยสายตา โมโม่
โมโม่
โอ้ สบายมากเลย ดูท่านอน สบายสบาย เย็นสบาย แมวเป้า เจ้าคือแมวเป้าใช่ไหม
เออ ใช่
เจ้าแอบกินไก่ข้าใช่ไหม
ใช่
เมื่อคืนข้าวไก่มาสองถุง วันนี้เจอแต่น่อง ถุงปีกหาย เจ้ากินไก่ใช่ไหมโมโม่
ใช่
แมวเป้า แมวเป้า มองหน้าเด้ คุยกับคนมองหน้าเด้ ว้าย <laughs> อุ้ย โมโม่ โมโม่อย่าดิ้นดิ มันจะหลุดมือ โมโม่อย่าดิ้น จับมือเดียวนี่เห็นไหมโมโม่ อ่ะ โมโม่จะนั่งดีๆ หันหน้ามาชี้นายนะ โมโม่ชอบยูจินไหม โมโม่ชอบยูจินไหม เมิน เมิน จะหลับอย่างเดียว โมโม่ ขอเล่นนำได้ วาย วาย นั่งดีๆ ดิโมโม่
เออ จะตก
ขอหยอกหน่อย โอ้ นอนมาทั้งวันแล้วขอหยอกหน่อย เป็นแมวที่ขี้เหร่มาก หนวดก็ไม่มี ขี้เหร่จังเลยโมโม่
ปูจับตรงนี้ดิ มันมีนิดหน่อย
โอ้ นิดหน่อย แมวเขาจะมีหนวดยาวๆ ตรงเนี้ย เนี่ย ข้างแก้มเนี่ย ตรงรูเนี่ย โมโม่ เขาเรียกแมวพันธุ์อะไรโมโม่ หน้าเหมือนหมาเลย หน้าเหมือนหมาเลย
หน้าเหมือนช้าง
หมาตัวเล็กๆ อ่ะ โอ้ย โอ้ย โมโม่มันจะตก โมโม่มันจะตก โมโม่
มันชอบป้าอู๋
โมโม่เขาจะทำกับข้าวแล้ว ไปหายูจินไป
ไม่เอา
ว้าย ยูจินก็ไม่เอา โมโม่จะอยู่กับป้าอู โมโม่จะอยู่กับป้าอู โมโม่ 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 ตึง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  ตึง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  ตึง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  เลียทำไม หืม เลียทำไม จ๊ะเอ๋ อันนี้มา เออ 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 อย่าสวบ อย่าสวบ เออ เขี้ยวแหลมๆ นะ ฟันแหลมๆ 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 โอ้ย กี่แผลแล้วเนี่ย โมโม่ มันเจ็บ มันเจ็บ มันเขี้ยวมันเลย ดึง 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 มองซะแล้ว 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 มานั่งหันหลังให้ทำไมเนี่ย หลังขี้กากเนี่ย
มันกัดขาไง
หันหน้ามาเร็ว
เอาหน้า หันหน้ามาดู
หันหน้าทางนี้มาเร็ว
แล้วอยู่เจอให้
โมหันหน้ามาเร็ว กัดดากข่อยซะเนาะ อย่า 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 อย่ากัดซะเปล่าข่อย โมโม่
หูฟัง
โอ้ คัน คันครับ คัน คัน ทำความสะอาดผิวก่อนนะครับ เงียบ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 ด้วย
แล้วปากเขาเหม็นมาก
เดี๋ยวโมโม่ โมโม่ไม่ได้แปรงฟัน จับหน่อย ขอจับหน่อย Shake hand.
แฮนแฮน แฮนแฮน
Shake hand.
แฮนแฮน ปู่มันไม่ใช่หมานะ
Shake hand สวัสดี
แฮนแฮน
Shake hand.
หมาอะไรอ่ะ
หมาที่ไหนเรา แมวไหม ข้าเป็นแมวไหม โมโม่บอกมันดิ ข้าเป็นแมวไหม
ไม่ใช่ ข้าเป็นหมา
ข้าเป็นแมว
หมา
แมวหายาก แมวประหลาด แมวสัตว์ประหลาด แมวไม่มีขน
หนวดก็ไม่มี
อันนี้มา โมโม่ มานี่มา
มันกัด
กัดอีกแล้ว กัดทำไม